กล่องร่วงลูกกล่องกล่องร่วงลูกกล่อง อึ๊บอ่ะเอากล่องไปห้อยไป ติดกล่องไป อืมกล่องนี่ไง กล่อง
Da, da, da,
ครับเออ
da, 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 um, uh,
ห้อยตรงไหนก็ได้ลูกห้อยตรงไหนก็ได้
ba,
ห้อยห้อยห้อยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
la,
ห้อยตรงนี้ไง
e,
ครับห้อยตรงนี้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 
mi, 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 mi,
นี่ไงเก่งครับเก่งลูกเก่ง
la, la,
ครับ
ba, la,
กล่องเขียว
da,
กล่องสีเขียว ตรงไหนดีลูกตรงนี้ไหมตรงนี้
ama,
ตรงนี้ไหม
ama,
ครับครับเอาตรงนี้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 ก็ได้
mi, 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 mi,
ตรงไหนก็ได้ครับแล้วแต่เลยลูกเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ba,
ครับแล้วแต่ลูกเอาตรงไหนก็ได้ครับ
ba,
ครับ
ba, mm,
อ่ะพ่อช่วยไหม
da,
พ่อช่วยไหม
da, da, e, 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 da, b,
ครับ
b, m, am,
กล่องของขวัญ
ba, ba, e,
นี่ไง
ana,
อ่ะอันนี้
e, e, a, h, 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 h.
ตรงนี้ก็ได้หรอกตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อันนี้อันนี้ มัน
หนึ่งหนึ่งหนึ่งที่หนึ่ง
มัน
เอาการ์ดมาติดให้เสร็จก่อนลูก
เจ็ด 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 หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง
โอเค
หนึ่ง
เก่งเยี่ยม
หนึ่งหนึ่ง
เยี่ยม
หนึ่งหนึ่ง
<laughs>
หนึ่งอาเจ อืม อา อื เอ ไอ บ้า เออ
เอาการ์ดครับ